ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้จะมาลงสามนอยมัดรวมเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนที่จะไปเบิ่งใบของสถิติแนวทางของมือแนวทางของมือนี้เนาะค่ะ เบิ่งสถิติของเมื่อวานก่อนเนาะค่ะ ของน้องต้าเข้าอยู่3รอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เบิ่งของน้องต้าก่อนนะคะ ของน้องต้าเข้าอยู่ที่ แอดยับขานี่ไม่ก่อนค่ะพี่น้อง ฝนมาตกยากตกเย็นแท้น้อพี่น้องสิได้ว่านปุ๋ยบ่ นะคะ ของน้องต้า <coughs> ขออภัยค่ะ วางเด่นที่0กับ5เข้าที่08 58 85แล้วก็50รั่วๆเลยพี่น้อง นะคะ เขาน้อยแรกเป็นตัวกลับนะคะ ไว้ตัวตรงตัวนี้ แม่นบ่พี่น้องแอดเขียนออกมาถือบ่ มันเป็น585บ่ค่ะ นะคะเอาเขาคือเก่าล่ะค่ะเอาพี่น้องนะคะ0มา1 2 3 4 5 6 6ครั้งพี่น้อง นะคะ0มาอยู่6ครั้ง5ก็มาอยู่2ผุนพี่น้องค่ะนะคะ แอดสิเขียนผลผิดอยู่เด้นี่แอดว่าแม่นบ่พี่น้องมันบ่แม่น585บ่ค่ะฟ้าวโพดสิไปลุ้นรัฐบาลไทยเนาะค่ะ แล้วก็ ของแอดเขาอยู่ที่20ตรงๆรอบปกติเนาะค่ะพี่น้อง นะคะรอบปกติตรงๆเลยเนาะค่ะ20อย่างเดียวเนาะค่ะ แล้วก็ของเซียนสารคามเขาอยู่ที่02เนาะค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้แอดได้เฮ็ดสูตรประหยัดได้เนาะค่ะ สูตรงบหน่อยให้พี่น้องอยู่ได้สำหรับสามน้อยเนาะค่ะ ก็เขาอยู่ที่02นะคะแอดจับอยู่แค่3คู่หนึ่งเมื่อวานเนาะค่ะ สงสัยบ่ได้ยกออกมานำบ่ค่ะฟ้าวหลายเนาะพี่น้อง จะเฮ็ดแนวทางของ หลายอันหลายแนวหลายเนาะค่ะแอดเฮ็ดชุดประหยัดงบให้เมื่อวานมันชนอ๋อนี่ค่ะพี่น้องนะคะ มันชนกันตัวนี้แอดก็เลยคัดออกมาเนาะค่ะกะเข้าอยู่ที่02โดยที่บ่ต้องไปตามหลายแนวทางเลยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะเฮ็ดให้พี่ให้น้องคือเก่าเนาะค่ะ ชุดประหยัดงบเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ก็ถือว่า เดินดีนะคะเดินดีอยู่นะคะ เดินดี มีพี่น้องทักมาขอบบุญขอบคุณหลายท่านนะคะ ดีใจค่ะขอพี่น้องได้แอดกะ มีความสุขใจแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะคะมื้อนี้ก็น่าจะมีชนนะคะน่าจะมีชนซึ่งแอดจะคัดออกมาให้พี่น้องอีกคือเก่าเนาะค่ะ น่าจะมีชนอยู่ที่ตัวใดก็คือตัวนั้นมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาหลายกว่านะคะพี่น้องคะ ไปสู่แนวทางเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแอดจะคัดชนให้พี่น้องก่อนเนาะค่ะนะคะ คัดชนก่อนเนาะค่ะ สามนอย มัดรวมเนาะค่ะ ฝ่าวพี่น้อง 16 9 6 6 นะคะ แอดเขียนว่าจังใดบ่ได้เขียนจักแนว ชุดชนสรุปเอาเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ชุดชนสรุปนะคะ ชุดชนสรุปชนอยู่ที่ตัวไหนนะคะ หนึ่งก็คือ 07 นะคะพี่น้องค่ะ 07 37 นะคะ 37 แล้วก็ 69 เนาะค่ะ ชุดประหยัดนะคะ ชุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ชุดงบหน่อยเด้อค่ะเฉพาะชุดนี้ นะคะ แล้วก็ 10 นะคะ นะคะอันนี้คือชุดที่ชนเด่นกันเนาะค่ะชนกันอยู่3ใบเนาะค่ะ แอดก็เลยเอาชุดนี้ออกมาให้พี่น้องเปรียบเป็นคอ เป็นชุดเปรียบเทียบซื่อๆดอกค่ะพี่น้องชุดเทียบชนซื่อๆนะคะพี่น้องมักก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ไปเบิ่งเด่นของสามน้อยก่อนเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เด่นสามน้อย จะเข้ามาจังสี่เนาะค่ะคือชนมือใดมาเนาะค่ะมือที่แรกแอดวางเด่นอยู่ที่3 4 6 8ชนกัน คือชนตัวใดมาตัวนั้น ชนอยู่ที่8กับ6พี่น้อง6 1 2 8จักตัวค่ะ8 2คือกันจับกันออก8 6หวดถัดมาเนาะค่ะชนกันอยู่ที่3นะคะออกที่3 2 2 3หวดถัดมาชนกันอยู่ที่5กับ0กอดกันออก5 0หวดถัดมาชนกันอยู่ที่ ชน3กับ4แต่ติดมาแต่4 5จับคู่ใดคือเก่าเมื่อวานนี่ชนกันอยู่ที่ตัวใดค่ะพี่น้อง ชนกันอยู่ที่9กับ0 0มา3ตัว20 9 2ตัวออก93มื้อนี้ชนกันอยู่ที่7 9 0นะคะ9มี2ตัว0มี2ตัว7 2ตัวแต่ให้แอดฟันมื้อนี้ แอดมัก0นะคะแอดมัก0มื้อนี้เนาะค่ะ พี่น้องมักตัวใดก็จัด07 09 97อยู่หั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ097นี่มาแน่นอนพี่น้องเห็นแท้นะคะ ไปสู่ใบแนวทางเลยค่ะ แนวทางของเซียนสารคามบ่เคยถอยออกจาก0กับ7พี่น้องตั้งแต่มื้อแรกที่เรามานำมาลงช่องน้ำแอดเนาะค่ะ แอดจะเห็นตัวเลขนี่เกือบทุกมื้อเลยพี่น้องสังเกตนะคะมันเล่าว่าเลขหมานประจำตัวเล่าว่าซั่นเนาะอันนี้บ่ได้บุหรี่กันนะคะ ให้โชคให้ลาภของเราก็เข้ารั่วๆนะคะพี่น้องที่ติดตามเล่าเนาะค่ะ02 03 04 72 73 74 3ตัวหางเดียวคือ107นะคะ ของน้องต้าพารวยเนาะค่ะของน้องต้าจับวางที่เด่น6กับ3จับคู่มี6 7 6 8 6 9 3 7 3 8 3 9 3ตัวหางเดียวคือ5 6 3นะคะ ไปเร็วๆเลยเนาะพี่น้อง สำหรับของแอดหวยคนร้อยเอ็ดเนาะค่ะวางเด่นที่0กับ9นะคะ0กับ9แล้วก็จับคู่มี97 91 96 07 01 06 3ตัวหางเดียว907ชนกันที่07เอ้าแอดบ่ได้ลงตัวชนติค่ะว่างหัน นะคะ บ่ได้ลงตัวชน ชุดงบน้อยนะคะ07นี่ก็ชนนะคะ07นี่ก็ชนพี่น้องค่ะนะคะ ปิวไปถีบได้แดนมานี่ทางไหนเนาะค่ะล่มแห้งพี่น้องนะคะ อ๋อจับอยู่ค่ะนี่เด้อพี่น้องนะคะ จุดชนจุดงบหน่อยเนาะค่ะ วืบวาบมาแล้วเน็ตเนาะค่ะจะไปต่อได้บ่ คือเลยสิได้พ่อซ้ำนี่คือเพิ่นว่าอีหลีพี่น้องคะนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องยุติไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้โชคดีกับรัฐบาลไทยบนรางแตก3ตัวเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ